ไม่ค่ะ
ไม่ทราบใช่ไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ เพิ่งมาอยู่ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นชื่อโรงอาหารกังสดาลนี่แหละ
ไม่รู้ค่ะ อ่ะอัดยัง
กังสดาลนี่ไงฮะ
อ่าแสดงว่าทราบ
มันเป็นหอพักอะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะติดข้างหน้าเห็นไหมฮะอันนี้คือกังสดาล
อ๋อเขาก็เลย
เขาก็เลยเรียกญาติกังสดาลเพราะว่ามันมีอาหาร เด็กเวลาคุยกันเด็กก็จะบอกว่าอันเนี้ย
อืม
ไปกันไหนไปกินอะไรกินที่กังสดาลไม่ใช่คนพักอย่างเดียว
อืม
อาหารด้วยครับ
โมบายนี้ ชื่อไทยก็คือกังสดาลนะครับ แล้วตอนเราจะสร้างหอเราก็ได้เอาโมบายนี้ไปให้ท่าน หลวงพ่อคูณเจิม ทำพิธีเจิมให้ แล้วพอท่านหลวงพ่อคูณท่านมรณภาพนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาจัดงานที่ขอนแก่น นะครับ ที่หอกาญจนา และพอทำพิธีเสร็จ ท่านจะต้องเคลื่อนศพ ท่านมาทำ พิธีอาจารย์ใหญ่ เขาก็ได้มาผ่านที่หน้าหอทางผม
ค่ะ
นะครับเพื่อมาโรงพยาบาลศรีนครินทร์
ค่ะ
ครับ แล้วพอ ท่านปฏิบัติอาจารย์ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็ได้กลับมาย้อนมาทางหออีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งจริงๆทางจากโรงพยาบาลนี้มันสามารถได้เลยก็ไม่เขาก็อุตส่าห์ย้อนสอน ถนนใหญ่เพื่อเข้ามา ถนนกาลปพฤกษ์ผ่านหน้าหอเรา นะครับ พูดแล้วก็น่าขนลุกนะครับ